วามเพียมหาจากาักรพรรดิยอดรวยครั้งที่37ประจำวันที่16บิมีนาคมพุทธศักราช 2, 2. 5 6สสวัสดิ์ทศิลารหัสเพียน5 1 6 7ครับ สวมันตาจักวาริสุอัตราภะจันตุเทวตาสตมังมุรีราสะสหะสุนันโตส <coughs> ตะวันตกที่สุดก็คือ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  Tama swanakaro ayam patan ta. Tama swanakaro ayam patan ta. <tipas> Budhucara -bu pratatai. <tipas> Imina sakarena putanga pippu cya ma. Imina sakarena tamanga pippu cya ma. Imina sakarena sangkaanga อรังสัมมาสัมพุโตภคะวะพทธังภควตังอภิวาเทมิสวคโตภะคะวตาธโมธรรมังนมสัมิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนมะ sa bhagavato arahato sama sambuddhasa na mudha sa bhagavato arahato sama sambuddhasa na mudha sa bhagavato arahato sama sambuddhasa Utang saranang kaca mi saranang kaca Kaccha Amitabha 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 จะว่าเจนะโสธิเมหนตุสัพพทานัตติเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะจนะโสธิเมหนตุสัพพทานติเมสรณังอังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวจโสธิเมหนตุสัพพาอิติิโสภควารหังสัมมาสัมพุทโธวิชชา तरन संपन्नो सुखतो लोको विदु अनुतरो पुरे तथा मसारति तथा देव मनोसंनाम बुद्धो भवाति सवाकातो भवता धम्मो सन्तिति कोकारिको हि हिप सिगोपनायिको पच्चतं वेतिता को विनयो हिते सुपतिपन्नो भवतो सावका संघो सुपतिपन्नो พระขวโตสาวกสร้างโคยายปฏิปันโนพระขวโตสาวกสร้างโคสามีจิปฏิปันโนพระขวโตสาวกสร้างโคยาทิทังจะตาริปุริสายุคานิอัถปุริสพุคลาเอสาพรวโตสาวกสรงโคอาหุโยปาหุนยโยทักขินยโยอันชรกรณิโยอนุตรคุเตังโลกสาติ सिम्रतनसु जानिथ पूतानि समागतानि पुमानि वा यानि वपुता सुमना भवन्तु अथोऽपि सखचुनन्तु भासितां तस्मा हि पूता निशा मेथ सपे मे तं करोत ये นี่เนรัตตาปมัตตายังจินชีวิตังอิทวะหูรังวะสักเฆสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอาเทตตาคเตนะอิธรรมปีพุทธะรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตตโหตัว ขยังวิราคังอมตะังปณีตังยทัชกหาสกยมุนีสมาหิโตนเตนัทเมนัสมาติจินจิธรรมปีธรมเมรตนังปณีตังเอเตนัสัจเจนัสสวัติหุ่นตัวยมพุทธเศรษฐุปปิวันนยิสุจิงสมาธิมานันตาลิกันยมาหูสมามิธินาเตนัสมาวนวิจติธรรมปี तमे रत्नां पुनीतां एतेन सच्चेना सुवाति होतु ये बोकराvarthetaं पस्सद्धा चतारी एतानि युकानिहु तिते धखिनं या सुखत ससावका एते सुतिन्नानि महाफलानीतां पि संघे रत्नां पुनीतां एतेन सच्चेना เยสุปยุตตามนะสะทันเนนานิกามิโนโคตมะศาสนำมีเตปฏิปตามะตังวิไคหะลัามุธานิพพิจิงคุณชะมานายธรรมปิสังเกรตนัปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดีโหตัวยะทินทกคีโรปัทวิงสิโตติยาจตุภิวะเตภิอสัมปกรรมภิโยตัูปมังสัปุริสังวัฏามิโย Arya satchani awet capasati ithampi sangkira tanang panitang Etena satchena suwati hudu Arya satchani wibawayan dikampira panjena sute sitani ikinca pite Hudipusa te pamatana tepawangata mamadiyanti te ithampi sangkira tanang panitang เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโมตุสหวสาทสนสัมปทายะตยสูทัมชะหิตาภวันติสกยะทิฏฐิวิกิจิตจิตัญจะสีลาภตังวาปิยทัตติกินเจจตุหหปฏเยหิจวิปมุตโตชาจพิธานานิอภพโฟกาตุยธรรมเปสังเคระตนะ ปณีตังเอเตนัสัจเจนะสุวัสดหูทวจินจาภิโสกัมมังคารติปปะปะกังกาเยนะวจายุทธเจตสาวะพภพโสถัสสะปฏิชาทายาภัพตาทิฏฐะปัสาวุตัยธรรมปิสังเขรตนังปณีตังเอเตนัสัจเจนะสุวัสดหูทว วนาปภูมเพยยธาภูสิตาเคขิมานามาเสปธามาสเมิงกิมเหตตูปมังธรรมวรางคธสยีนิพพานกามิงปรมังนิตายธรรมเบปุเตระตะนังปณิตาเอเตนะสะเจนะสุวัติหตุวโรวรันยวรโทวราหโรอนุตโรธรรมวรางคธสยีธรรมเบปุเตระตะนังปณิตา เอเตนะสัจเจนะสวัสดโหตุวขีนังกุรานังนวังนาทีสัมภวังวิราชิติติตตายติเกปวะสมิงเตขินาพิชาวิรุณฉันทานิพันติทิรายธายัมปะฏิโพยธรรมปิสังเขรตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดโหตุยานิถัพตานิสมะขตานิปุมานิวายานิวา <laughs> อันตานิเกตาาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนมัสสะมัสวัติโหตุยานิธาพุตานิสมาขตานิปุมานิวายานิวันตานิแคตาาคตังเทวมนุสสปูชิตังธรรมังนมัสสะมัสวัติโหตุ Yani tabutani sama katani pumani wa yani wa tarike tata katan e wa sapu shitan nama sama saparo kawini muto sapa santa bawa cito sapa puto saparo kowina mate วันตรโยโสคีทิคาโยโกภาวะภิวัตนสิริสนิจังุทธาปจาญิโนจัตตารธรรมมาวาตันติอายุวันโนสุขังฟ้าลัง